รถเมล์เผยน้ำหนักขึ้นจนใส่เสื้อผ้าเดิมๆไม่ได้แล้ว แต่ถูกโฟกัสแม่ท้องยังสวยมาก เตรียมเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอีกคนแล้วสำหรับนักแสดงสาว รถเมล์คะนึงนิจจากสมิธานนท์เพราะหลังจากที่ควงแขนสามีหนุ่ม บอลสุเมธออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกอยู่ ก็สร้างความยินดีกับครอบครัว และแฟนๆเป็นอย่างมาก ล่าสุดรถเมล์คะนึงนิจก็ได้เผยให้เห็นท้องน้อยๆที่เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดพร้อมเขียนแคปชั่นบอกความรู้สึกไว้ว่าช่วงนี้ร่างกายในหลายส่วนเริ่มขยายออกอย่างเห็นได้ชัด เสื้อผ้าเดิมๆที่มีในตู้ใส่ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้ว ช่วงนี้ก็คือช้อปปิ้งเสื้อผ้าคนท้องสนุกเลย จากน้ำหนัก สี่สิบแปด ตอนนี้มาเลขห้านิดๆ ปลายทางเลขที่ออกจะจบตรงที่ไหนเดี๋ยวได้รู้กัน แอดมิริน แบรนด์ แฮชแท็กชีวิตมนุษย์แม่ แต่งานนี้ดูเหมือนแฟนๆจะไม่ได้โฟกัสเพียงแค่ช่วงท้องน้อยๆเท่านั้น เพราะใบหน้าของเธอยังเปล่งปลั่งดูมีออร่าแบบสุดๆจนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารถเมล์คะนึงนิจเป็นคุณแม่ที่ตั้งท้องแล้วยังสวยมากจริงๆ ขอขอบคุณภาพรถเมล์คะนึงนิจภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ